ก็วันนี้นะคะลิจะมาพูดถึงของที่ใช้แล้วชอบในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะ รอบนี้นะคะ late นิดนึงนะ เพราะว่าคือฝนตกด้วยอะไรอย่างนี้แล้วเสียงมันดังแล้วก็ฟ้าคือไม่มีแสงในการถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ ก็เอาแหละเดี๋ยวไปดูกันเลยละกันว่าในเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ มีอะไรบ้างนะ เรามาเริ่มที่ชิ้นแรกเลย คือแบบว่าหยิบใช้บ่อยมาก อันนี้เป็นของ Maybelline นะคะ รุ่น Fit Me อันนี้เขาจะมีชื่อว่า Dewy Smooth นะ คือจะเหมาะคนที่ผิวผสม ผิวธรรมดาถึงผิวแห้งมาก อันนี้ถ้าใครผิวมันเนี่ยคือให้มองผ่านไปเลยเพราะว่ามันไม่เหมาะมากๆ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวดูแบบดูฉ่ำดูเงาอ่ะ คือคนที่หน้ามันเนี่ยคือแบบไม่ตอบโจทย์เลยนะ แต่ถ้าใครที่ผิวแห้งผิวผสมอะไรเงี้ย อันเนี้ย ดีงามมาก เพราะว่าเป็นเนื้อรองพื้นที่ให้อารมณ์แบบเป็นงานผิวมาก เพราะว่ามันบางเบานะคะ เกลี่ยง่าย แล้วก็ปกปิดพวกรอยสิวรอยดำได้นิดหน่อย คือแบบสามารถที่จะบิ้วแบบกบได้นิดหน่อย แต่คือมันก็ยังเห็นอยู่อะไรเงี้ย คือจะไม่เหมาะกับคนที่แบบเป็นสิวเยอะๆนะ เพราะอันนี้มันจะแบบมันเน้นแบบผิวแบบโชว์ผิวธรรมชาติอะไรเงี้ย บางเบาชอบมาก เพราะว่าให้งานผิวแบบเหมือน L'Oreal Lucent Magic เลย แต่เนี้ยบางเบากว่านะคะ ก็เป็นลูกรักอีกอันนึงเลย primer นะคะของ Merrezca นะ ก็เอาไว้ลงก่อนการลงรองพื้นนะคะ คือมันจะช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานมากขึ้น แล้วก็ช่วยปกปิดพวกรูขุมขนต่างๆ ที่เราแบบใครที่รูขุมขนกว้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ เตรียมผิวก่อนการแต่งหน้านะ ว่ามันจะช่วยผิวเราดูแบบ bright ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ดูเงาเนี่ยลิชอบมากเพราะว่าเอามาทาเดี่ยวๆ หรือว่าผสมกับรองพื้นอย่างเงี้ย ผิวมันจะดูแบบฉ่ำๆแบบเหมือนฉ่ำน้ำมากๆเลย เราเห็นที่แบบเป็นกระแสในแบบคนเกาหลีก็ชอบใช้กันใช่ไหม แล้วแบบมันดังมากๆ แล้วดังมาสักพักดังมานานแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้ลองใช้นะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Espoir นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกป่ะ คือมันจะช่วยผิวเนี่ยดู dewy ดูฉ่ำแบบเหมือนแบบเวลาแบบเหมือนคนแบบมีน้ำอยู่ใต้ผิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันดูเป็นธรรมชาติมากๆ เพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันจะมี shimmer เล็กๆนะคะ สีชมพู แล้วก็มันจะดูให้ผิวมันดูแบบหน้ามัน bright ขึ้น แล้วก็ดูสว่างขึ้นมานิดนึงนะ แล้ววันนี้จะให้ผิวที่ดูแบบโอ้ยฉ่ำน้ำมาก เหมือนมีน้ำแบบดีมาจากผิวเลย คือจะทาเดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าจะทาผสมรองพื้นก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากลิก็ชอบทาก่อนการลงรองพื้น หรือว่าบางทีก็คือทาปิดท้ายแล้วก็จะทาช่วงเนี้ย ให้ผิวมันดูแบบเงาๆอะไรเงี้ย นานๆเดี๋ยวจะเจอแป้งฝุ่นที่มันเข้ากับสีผิวตัวเองนะ อันนี้เป็นของ Flawless Me นะคะ ก็มันเป็นแป้งฝุ่นที่มันแบบมันเนื้อบางเบามากอะคือเวลาเราทาไปอย่างเงี้ย มันจะแบบไม่ได้กลบอะไรมาก แต่มันรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูแบบ เฮ้ย มันดูสดใสขึ้นนะ แล้วมันดูเหมือนคนยังพอแต่งอะไรบ้าง เพราะว่าลิเป็นคนที่ชอบแบบอะไรแนวแต่งหน้าที่มันแบบใสๆแบบง่ายๆ เพราะว่าแบบไม่อยากแต่งเยอะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันสิวขึ้นอะไรเงี้ยแบบเข้ากับผิวเรามากนะ เดี๋ยวจะลองให้ดูพับนี่มันจะมีพับเห็นปะ แล้วเวลาใช้อะไรเงี้ยก็แบบ ตบๆไปแบบ เนี่ยสีมันก็แบบมันช่วยให้หน้าแหละดูแบบสว่างขึ้นมานิดนึง แต่คือมันไม่ได้วอกไง เพราะว่า คนผิวเข้มๆแบบลิกเนี่ยถ้าเกิดเจอแป้งที่แบบว่าไม่ใช่ผิวสีผิวตัวเองนะใช้แล้วคือแบบหน้าเทามากอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือใช้แล้วหน้ามันดูสว่างขึ้นนิดนึงแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่าหน้าเทาหน้าวอกอะไรเงี้ย แล้วมันบางเบาได้ไงใช้ก็เลยชอบมากช่วงนี้นะลิกจะไม่ค่อยชอบทาลิปสติกแบบเดี่ยวๆจะชอบทาแบบว่ามีแบบ tint สีแดงข้างในนิดนึงแล้วก็ทาลิปกลอสนะชอบแต่งแนวนี้เพราะรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนอารมณ์บ้างอะไรอย่างงี้นะที่ใช้บ่อยมากนะคะเป็นของ Peripera นะคะอันนี้เป็นรุ่น Lumi Pang ก็มันจะเป็นเหมือน tint กึ่งครีมนิดนึงอะค่ะมันจะมีความแบบเป็น tint ด้วยแล้วก็มีความเป็นครีมด้วยนะแล้วสีเขาเนี่ยชัดมากนะมันสีออกชมพูละเลื่อแล้วแบบแต่ว่าชัดทุกสีผิวทาได้นะคะแต่ว่าอย่าทาเยอะถ้าเกิดทาเยอะเนี่ยมันจะดูแบบปากแดงจ๋าเลยคือลิจะทาแค่ข้างในแล้วก็ blend นะคะแล้วก็ทาลิปกลอสทับอะไรเงี้ยติดใช้ลิปกลอสอันนี้มากเลยนะเป็นของ Tarte นะสี Visionary นะคะมันจะเป็นนูดที่เข้ากับผิวสีผิวลิกมากเลยอะมันเป็นแบบนูดที่แบบมีความชมพูแล้วก็มีความน้ำตาลแล้วมันก็เป็นลิปกลอสที่ไม่เหนียวนะคะไม่เหนียวเหนบเนี่ย พูดไปมันก็ไม่ได้หนึบปากอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะช่วยให้แบบเหมือนกับปิดพวก ร่องปากอะไรเงี้ยคนที่ปากแตกหรือเป็นคนปากอะไรนะแห้งๆมีร่องเงี้ยอันนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นลิปกลอสที่ไปเคลือบนะคะช่วยให้แบบว่า ปากดูชุ่มชื้นขึ้นดูอิ่มเอิบขึ้นแล้วก็ดูแบบว่าไม่ตกร่องอะไรเงี้ยมันแบบอยู่เกือบทั้งวันเลยอะคือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่นานมากชอบมากให้มาใช้แล้วแบบติดใจมากนะถ้าเกิดหมดในคงอาจจะได้ตำต่อแน่ๆเลยเพราะว่าเฮ้ยถูกใจอันนี้เป็นของ Laneige นะคะอันนี้มันเป็น Lip Sleeping Mask นะคะเป็นมาร์คที่เราไว้เหมือนเรามาร์กหน้าแต่เนี้ยคือมาร์กปากเปลี่ยนกันนะอันเนี้ยไว้มาร์กปากโดยเฉพาะใครที่อยากที่จะบำรุงริมฝีปากของเราแล้วก็เป็นคนปากแห้งอะไรเงี้ยใช้อันเนี้ยทาไว้ทั้งคืนเลยหนาๆแล้วตื่นมาเนี่ยปากจะนุ่มแล้วก็ทาลิปสติกง่ายแต่ถ้าให้เทียบกันนะคะระหว่างแม่เล็บนะกับอันนี้เรียกว่าแม่เล็บเนี่ยให้ปากที่นุ่มกว่าแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยแต่อันนี้เนี่ยคือกลิ่นมันหอมไงแล้วแบบ ทาได้เรื่อยๆทาเพลินทาเพลินมากนะเดี๋ยวให้ดูเลยอะว่าใช้แบบแทบจะเห็นหลุมอยู่แล้วอะใช้แทบทุกคืนคือกลิ่นมันแบบ กลิ่นหอมมากกลิ่นแบบน่ากินมากนะคะเป็นอะไรที่อยากแนะนำมากๆเลยเพราะว่าลิกเนี่ยได้ review ไปแล้วใน Blog แล้วก็พูดถึงให้ฟังใน Facebook ไปแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็น cleansing ที่ถูกและดีนะแล้วก็ มันช่วยลดขั้นตอนในการล้างหน้าได้เยอะแล้วก็ไม่เปลืองสำลีนะคะอันนี้เป็นของ Sherdy นะคะแพ็กเกจน่ารักมากนะเป็นรูปนาฬิกาเป็นทั้ง cleansing แล้วก็บำรุงไปในตัวด้วยนะคะในขั้นตอนเดียวเลยคือในช่องที่ว่ามันล้างได้สะอาดมากนะแบบเวลาถูๆๆอะไรเงี้ยแล้วมันเฮ้ยมันล้างออกไปแบบเยอะมากไม่ว่าจะแต่งหน้าหนักแต่งหน้าน้อยอะไรเงี้ยคือเยอะมากแล้วเราค่อยใช้พวกสำลีเนี่ย จุ่มพวก cleansing อีกยี่ห้อนึงเนี่ยเช็ดเก็บพวกรายละเอียดพวกอะไรนะมาสคาร่าอีกได้อีกรอบนึงสองรอบอะไรเงี้ยคือมันไม่ต้องใช้พวกสำลีเยอะอะใช้อันเนี้ยคือแบบรอบเดียวก็เลยโหยคือล้างได้หมดเลยอะไรเงี้ยต่อมานะคะอันนี้เป็นเจลกระชับผิวที่ใช้แล้วติดใจมากเพราะว่าทาทุกคืนเลยนะก็อันนี้เป็นของ Verena นะคะรุ่น Go Flash Laser นะมันจะช่วยให้ผิวเนี่ยกระชับขึ้นแล้วก็ลดอะไรนะพวกผิวเปลือกส้มอะไรเงี้ยพวกเซลลูไลท์ได้นะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นอันนี้เนี่ยผลที่ลิกใช้ มาติดต่อกันมานานเลยนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยให้ผิวอะ มันกระชับขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้ทำให้ขาดูเล็กลงนะแล้วก็เวลาที่เรานวดเจลนี้ไปนะคะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยร้อนที่ต้นขามากแล้วแบบโหยผ่อนคลายมากรู้สึกเหมือนเราได้ออกกำลังกายได้ burn อะไรเงี้ยเพิ่งพูดไปไม่นานเองใน Facebook ว่าเฮ้ยที่บูธมัน1แถม1นะไปตำซีมันใช้ดีอะไรอย่างงี้ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่ายี่ห้อนี้มันใช้ดีนะอันนี้เป็นของ Soap and Glory นะคะเป็น Body Scrub นะพอดีว่าลิกยังไม่เคยใช้กลิ่นมะนาวเลยลิกก็เลยเฮ้ยมัน1แถม1อ่ะอยากใช้มาสักพักแล้วแหละอยากลองซื้อมาใช้ดูก็เลย ซื้อเลย1แถม1คุ้มคุ้มมากแบรนด์นี้เนี่ยเขาแบบทำสครับแบบเนื้อละเอียดอยู่แล้วอะแล้วแบบใช้แล้วแบบมัน smooth ผิวมากมันไม่บาดผิวอะไรเงี้ยแล้วใช้แล้วแบบรู้สึก อาบน้ำไปนวดไปแล้วผิวผ่อนคลายมากๆนะคะก็นะคะลิก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาติดตามกันแล้วก็รอคอยคลิปใหม่ๆลิตลอดนะแล้วก็คอยมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยพูดคุยกันตลอดเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆนะคะตอนนี้กำลังซุ่มทำหลายคลิปเลยอยากให้อดใจรอกันนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องใช้เวลาตัดต่ออะไรอย่างนี้นะก็สำหรับวันนี้นะคะไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้เจอกันใหม่นะในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ